จ้าสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับช่อง E San Swing นะคะ กับหลิงอีกแล้วนะคะ How to นะคะ ความสวยความหยั่งนะคะ วันนี้นะคะ เห็นสีผมที่เปลี่ยนไปไหมคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะคะ เอ่อ เป็นสวนข้างบ้านนะคะ อาจจะมีเสียงน้ำตกของข้างบ้าน ซึ่งไม่ใช่บ้านเรานะคะ แต่ว่า <laughs> ก็ไม่ได้แย่เท่าเสียงหมาอยู่นี่เมืองอีพีที่แล้วนะ วันนี้นะคะ จะหลิงจะมาอัปเดตนะคะ เอ่อ สีผมนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ หลิงเป็นสีดำอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วก็อยากจะทำโทนน้ำตาลเทานะคะ สีที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นน้ำตาลอมเทานะคะ ส่วนปลายผมของหลิงนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีเทาๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือแสงธรรมชาตินะคะ เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ แดดไม่มี <laughs> นะคะ แต่ว่าสีมันจะเริ่มจะเฟดแล้ว เพราะว่าหลิงสระไปสองครั้งละ สองสามครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ไปทะเลมาด้วยนะคะ ไปเกาะช้างมาด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนะคะ ก็ไปดูด้วยนะ เออ แต่ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะออกก่อนนะคะ คลิปนี้หรือว่าคลิปเกาะช้างนะคะ เนี่ยน้ำตาลเทานะคะ หรือว่า ash brown เนี่ยนะคะ ทำกันยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ แล้วก็ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย จะเป็นพระคุณมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนอะเนี่ย สีก็จะได้ประมาณนี้ และเนี่ย ทรงผมคือไปตัดมาใหม่เป็นไงบ้างทุกคน หวานปะ หวานไหม <laughs> ทำไมต้องขยับเข้าขยับออกนะคะ คืออยากให้เห็นชัดๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าใช้มือถือถ่ายนะคะ มันไม่สามารถซูมได้นะคะ ก็เลยต้องซูมตัวเองแบบนี้นะ โอเค ไปดูกันเลยเพื่อน
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ วันนี้สีที่จะทำอ่ะ ที่ตั้งใจเลยอ่ะ คืออยากจะแบบเป็นสีน้ำตาลเทาหรือว่าแบบ ash brown แบบน้ำตาลอมเทาอะไรเงี้ยนะ สูตรจะใกล้เคียงกับสีเทานะคะ แต่ว่าผมของหลิงมีปัญหาอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเรามามาดูว่าเป็นปัญหาอะไรนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้มีไม่เยอะนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ พื้นผมหลิงสีดำใช่ไหมคะ หลิงจะขออนุญาตกัดหนึ่งรอบนะคะ ด้วยตัวนิกาโอะตัวนี้ใช้ Developer อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งชุดนะคะ นิกาโอะนะ เห็นไหมแสงบาง เป็นนิกาโอะนะคะ ตัวแม็กไลท์ อันที่สองหลังจากกัดเสร็จแล้วนะคะ หลิงมีปัญหาที่ปลายผม หลิงจะกัดที่ปลายผมนะคะ อาจจะใช้ตัวที่เหลือของนิกาโอะกัดแล้วใส่แม่สีเขียวลงไปเพื่อ drop ค่าสีแดงที่ปลายผมนะคะ จากคลิปที่แล้วก็คือ มันแดงอยู่อ่ะ มันก็เลยจะต้องแก้นิดหน่อยไม่รู้จะแก้ได้เท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อ่า ตัวที่สาม ระหว่างกัดหลิงขออนุญาตใช้เป็นน้ำมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ มันจะเป็นใสๆแบบนี้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สีของเรานะคะ หลังจากที่เรากัดแล้วก็แก้พื้นผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ หลิงจะใช้เป็นตัว เบอร์ลีน่านะคะ เป็นสีเทาเนาะ สองตัวนี้ อ่านผสมกันนะคะ เราจะไม่ตัดค่าสีอะไรเลย เราจะใช้สองสีเนี้ยเพียวๆเลย ที่ผมของเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้สีอะไรนะคะ หลิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้สีอะไรนะ ส่วนสีน้ำเงินนี่เอามาเผื่อเฉยๆ มีไม่มีก็ได้นะ อาจจะไม่ใส่ด้วยซ้ำ มีไว้เก๋ๆนะคะ อุปกรณ์อีกอันนึงก็คือถาดผสมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพผมของหลิงก่อนนะคะ อันนี้คือจากที่ไปตัดมานะคะ มันก็จะฟูอย่างนี้ อันนี้คือแบบสระแล้วก็ปล่อยไดแห้งนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็จะมีปลายผมที่มันเน่าๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนสีแดงที่หลิงไม่ต้องการนะคะ เดี๋ยวหลิงจะมาแก้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยยังไงดีอะ แล้วค่อยไปทำสีดำข้างบนเพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดู เอาไงดีวะ เดี๋ยวลองกัดดูก่อนละกันเนาะ อาจจะกัดทั้งหัวไปเลยแล้วค่อยเดี๋ยวมาแก้สีแดง ยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แปลงร่างเป็นถุงขยะนะคะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย ถุงมือนี่ใช้อย่างหนาโดยตลอดนะคะ แนะนำเลยว่าเป็นสีดำแบบนี้นะ มันหนามาก แล้วก็ทนมากนะคะ อยู่กับเราจนเราทำจนเสร็จทุกขั้นตอนเลย ประทับใจ
ก่อนนะชโลมไปเลยนะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะก็คือเนี่ยเนี่ยโอ้ไม่ทันใจเวอร์เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะคะออกไปเลยช้ามากอยู่คนเดียวไม่มีผู้ช่วยเลยวันนี้ก็ขออภัยนะคะในความเรียวนิดนึงนี่มันเป็นฝ่ามือเลยนะคะนี่มันเป็นฝ่ามือเราแล้วก็ค่อยๆชโลมนะคะให้ทั่วเส้นผมมันก็จะโหหอมอะหอมน้ำมันมะพร้าวนะคะขั้นตอนนี้สำคัญหรือไม่สำหรับตัวเราเราคิดว่ามันก็สำคัญนะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันช่วยให้กัดง่ายนะคะแล้วก็ลื่นขึ้นเยอะเลยนะคะจากที่ผมแห้งๆอะไรเงี้ยมันก็จะลื่นขึ้นแล้วก็ฟอกได้ง่ายขึ้นนะส่วนตัวก็ชอบวิธีนี้นะคะใช้มาตลอดเลย
เริ่มมาเลยนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ก็ที่ผสมไว้นะคะ ชโลมลงไป ให้ทั่ว โอ้โห ให้ทั่ว ผมเลยนะ ใช้ความเร็วนิดหนึ่งนะคะ เหมือนเดิม อ่ะฮะ เพื่อนๆ <laughs> หลังจากที่เราทำตรงช่วงสีดำนะคะ ตอนนี้มันจะกลายเป็นสีทองแบบทองประมาณนึงแล้วอะหลิงไม่อยากให้สว่างกว่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปโดนในตัวสีเทาอะมันกัดอีกรอบมันอาจจะสว่างเกินนะคะ แค่นี้ก็เป็นรอบแรกของหลิงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดการตรงปลายสีแดงกันต่อเลยแล้วกันนะคะ <laughs> ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้โคนผมสีดำนะคะ เป็นสีทองแล้วนะคะ ที่เห็นตรงนี้ก็เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดแล้วตรงปลายกัดเป็น เทคนิคกัด สีคู่ตรงข้ามนะคะ ก็เราหลิงจะใช้ตัวสีเขียวแม่สีนะคะ คู่กับไอตัวน้ำยากัดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้ที่บ้านหลิงมีตัว โลแลน พิกเซลตัวนี้ โลแลน Pixel Hair Bleaching Powder นะคะ เราจะใช้สองตัวเนี้ยผสมกันกัดที่ปลายแดงนะคะ แต่ก่อนอื่นหลิงขออนุญาตเก็บรอยต่อตรงนี้ด้วยอันนี้เพียวๆก่อนนะ กัดนะ กัดตัวเชื่อมระหว่างสีแดงกับสีเหลืองนะคะ เห็นสีเหลืองแหละ สีทองอ่ะ เออ ที่เรากัดเสร็จเมื่อกี้ ก็คือตรงบริเวณตรงนี้นะ หลิงขออนุญาตกัดเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นรอยเชื่อมระหว่างสองสีนะคะ
ไม่อยากให้มันหลุดก็ทำแบบนี้ก่อน ไม่แต่งผมแล้วนะขี้เกียจก็ไปอย่างนี้แหละ นะคะ
หลังจากทำระหว่างโคน ไม่ใช่สิ ระหว่างรอยต่อตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลิงจะใช้ตัวแม่สีเขียวนะคะ เทลงไปในน้ำยากัดนะ บอกก่อนเลยนะว่าอันนี้ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยคือครั้งแรก หลิงจะใช้ตัวแม่สีเขียวประมาณ เขาบอกว่าใช้ประมาณแค่นี้นะคะ ลองดูเนาะว่ามันจะได้ผลไหมอ่ะขออีกหน่อยละกันเพื่อความปัง <laughs> เป็นคนชอบเติมไม่ไม่ตามสูตรนะคะ ไม่ห่วงเครื่องเวอร์ อ่ะ ไป อ่ะ เทลงมาในนี้ ปึ๊บ นะคะ อมเขียวขึ้นมามองไม่เห็นหรอ มองเห็นหรอ เห็นปะ ถ้าอมเขียวเขียวขึ้นมานิดเดียว ไม่รู้ได้ผลเปล่า ไม่อยากเติมเยอะ กลัวหัวเขียว นะคะ ที่ที่ร้านทำผม ที่ซื้ออุปกรณ์อ่ะ เขาบอกว่า แล้วทำไมน้องไม่ตัดปลายผมไปเลยอ่ะ ทำไมน้องไม่ปัดตัดปลายผมไปเลย เก็บไว้ทำไม ดูดิ ครึ่งหัว ตัดไปได้อะไร ฮะ นักเรียนหนึ่ง นักเรียนดีเด่น โอเค มันก็จะขึ้นเขียวขึ้นมาอีกหน่อย ตัดลงไปในบริเวณสีแดงได้เลยค่ะ ตื่นเต้นเวอร์ ไม่รู้จะหายหรือเปล่านะ ครั้งแรก ในการทำเทคนิคนี้นะคะ ที่สัญญากันไว้ว่าจะมากัดให้ดูนะ ฮัลโหลทุกคนนะคะ กลับมานะคะ ก็มาดู พืบผมแบบเปื่อยหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสีชมพูเนี่ย มันไม่น่าจะออกนะ แต่มันออกก็คือ เป็นสีขาวๆนะคะ ในส่วนของแบบเนี่ยปลายๆอะไรเงี้ย แต่คือมัน control ไม่ไหวแล้วหลิงก็เลยไปล้างออกนะคะ โดยส่วนตัว ขอไม่ ไม่ได้โทษเทคนิคไอตัว drop อะไร drop shade สีเขียวอะไรนั่นน่ะนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องไปแก้กันตรงลงสีแล้วกันนะ หลิงคิดว่าน่าจะแก้ได้ เพราะว่าคราวที่แล้วอะหลิงลงไอ้น้ำตาลหม่นเขียวอะไรนั่นน่ะ ตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม วันนี้หลิงก็เลยจะมาทำสองสีแป้งไปเลย เดี๋ยวแก้ส่วนชมพูนะคะ ครึ่งหนึ่งกับ สีที่มัน ปกติ คนทั่วไปดูเทคนิค ท่อนบนนะ ส่วนใครที่มีปัญหาสีแดงดูเทคนิคท่อนล่างนะคะ แยกกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คนทั่วไปนะ หลังจากกัดหนึ่งรอบนะ หลิงจะลงเป็นสี สองสีนี้ผสมกันนะคะ ก็คือ เบอร์ลีน่า เอ สามสิบแปด กับ เอ ยี่สิบ นะคะ แบบนี้นะคะ ลงท่อนบนหลิงขอหยอดสีน้ำเงินนิดนึงแล้วกันนะ เพื่อความปังนะ เพราะว่าหลิงส่วนตัวไม่ค่อยชอบให้มันติดทองมากไปนะคะ ก็เดี๋ยวให้มันติดเทาดีกว่าเนาะ นิดเดียว นิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ส่วนท่อนล่าง หลิงจะใช้เป็นอ่า คิดว่าจะเป็นคู่นี้นะคะ ลงที่ท่อนล่างสีชมพูนะคะ มันเอาไว้ดอกค่าสีชมพูนะคะ ก็คือเขาจะเป็นประกายเขียวเนาะ ก็เดี๋ยวใช้นิดเดียว นะคะ ผสมกันแล้วเดี๋ยวลงท่อนล่าง โอเคนะคะ หลิงผสมเสร็จแล้วนะคะ ใช้ สองคนนี้นะคะ สองคนนี้แล้วก็ คนนี้ คนนี้แค่ข้อนิ้วเดียวนะคะ สามอัน ก็จะได้ อ้อ อันเนี้ยอย่างละครึ่งหลอดนะคะ ไม่ได้ใส่หมดนะ แล้วก็ใส่อันเนี้ยแค่ขวดเดียว แล้วก็ คนแล้วมันก็จะได้สีประมาณนี้ เทาๆขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหลิงจะลงบริเวณที่มันเป็นสีเหลืองๆน้ำตาลครึ่งหัวบนนะ ตรงนี้นะ ไอ้สีแดงพักไว้ก่อน เดี๋ยวมาทำอีกรอบนึงนะคะ โอเคไหม
ค่อยๆทำไปนะคะ แสงก็ เริ่มหมดแล้ว เพราะว่ามืดแล้วนะคะ ฝนก็ตกด้วย ถ้ามีเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะ ว้าว สีเทาแหละ
ค่ะเพื่อนๆนะคะ หลิงใช้สีเทานะคะ ลงทั่วทั้งศีรษะเลยนะ คือเปลี่ยนใจเนาะ กระทันหัน เพราะว่าไอตัวสีเขียวนะ มันไม่ค่อยได้ผลนะคะ มันยังติดแดงอยู่ หลิงเลยใช้สีเทาลงทั้งหัวนะคะ และนี่เช้าวันต่อมานะ นี่โดนแสงมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ท่อนบนก็จะออกน้ำตาลเทาแบบที่เราเอ่ออยากได้นะคะ ส่วนแต่ท่อนล่างเนี่ย มันจะติดน้ำเงินหน่อย แต่เดี๋ยวมันเฟดออกแน่นอนค่ะ แล้วมันก็จะได้เป็นออกเทาๆเนาะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ยากไหม ไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามันทำหลายรอบ เพราะว่าหลิงมีผมสองสี ไม่ หลิงมีผมถึงสามสีเลยในหัวของหลิงนะคะ หลิงก็เลยต้องทำหลายรอบนะคะ แต่ถ้า อ่า สำหรับคนทั่วไปนะคะ ที่มีพื้นผมดำอยู่แล้วมันง่ายมากๆเลยนะคะ ก็แค่เพียงกัดหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ลง สูตรสีเทาของหลิงนะคะ ก็จะได้เป็นสีโทนแบบนี้เลยนะคะ แต่ส่วนคนที่ผมแดงนะคะ เทามันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันก็จะได้เทาเข้มนะคะ เพราะว่าพื้นผมมันกัดแล้วมันได้อย่างนั้นนะ มันแก้จากแดงมาข้ามมาอีกโทนที่เป็นโทนเย็น มันก็ค่อนข้างยากนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หลิงด้วยนะคะ กับช่อง E San Swing นะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook ด้วยนะคะ เป็น Facebook ชื่อว่า E San Swing เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างนะคะ ก็จะรวมความไร้สาระต่างๆในนั้นแหละ อืม ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ดูจนถึงจบคลิป ดูแล้วก็ติดตามกันมา ถึงคลิปนี้ หรือว่าเพิ่งดูคลิปเป็นคลิปแรกก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ น้องใหม่นะคะ ก็อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วก็เหงามากเลยค่ะทุกคน
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลิงด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เย้